สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้ช่วงนี้นะครับผมประมาณ สี่ห้า คลิปอะไรอย่างเงี้ยจะมาอัปเดตอนาคตกันทุกคน <laughs> หมายถึงว่าหนังในอนาคตนะครับผมหรือซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยในอนาคตนะที่จะเข้าเรื่องนี้ก็คือตามโปสเตอร์เลยนะคนนะ Godzilla versus Kong ใครที่ชอบน้องก็อตหรือว่าใครที่ชอบคองห้ามพลาดเลยทุกคนผมก็เป็นคนที่ชอบแบบน้องก็อดซิลล่ามากๆเลย <laughs> ก็จะลากแฟนไปดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นเพราะแฟนเขาแบบเออเป็นสายอนิเมะเนาะอืมเขาไม่ได้แบบชอบแบบเออก็อดซิลล่าอะไรขนาดนั้นแต่เขาก็ดูได้ส่วนผมมาชอบก็อดซิลล่าสุดๆเลย ผมก็จะเชียร์ก็อดซิลล่ามากๆเลยนะทุกคนเอาล่ะ ช่วงที่ก็อดซิลล่าจะเข้าเนี่ยจะเป็นปีหน้าทุกคนจะเป็นวันที่ สิบสี่ เดือนมีนาคมนะครับผมนี่เลยนะ สิบสี่ มีนาคมปีหน้านะครับผม สองพันยี่สิบสี่ มาก่อนใครเลยทีเดียว ซึ่งตัวอย่างยังไม่มีนะทุกคนนะ ต้องบอกก่อนต้องขอโทษด้วยนะครับผม อันนี้แบบมาแบบไวๆเลย เพราะตัวอย่างยังไม่มี แต่ว่าผมรีบอัปเดตให้ทุกคนได้รับรู้ก่อนใครเลยนะว่า Godzilla ภาคสอง Godzilla versus Kong เนี่ย ภาค สอง จะมาแล้ว ซึ่งก็แน่นอนว่าก็จะเปิดจักรวาลก็คือเป็น Monster Universe ของเขาออกไปอีกนะทุกคนประมาณนั้น แต่ว่าด้วยความที่ตัวอย่างไม่มา เราก็เลยไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าแบบเออจะมีตัวประหลาดๆอะไรออกมาอีกนะประมาณนั้น ก็นี่แหละครับมาอัปเดตก่อนเลยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดตัวอย่างมาเมื่อไหร่แล้ว ติดตามช่องผมเอาไว้นะครับผมถ้าใครจะชอบก็มาคอมเมนต์กันได้นะว่าใครชอบคองหรือใครชอบน้องก๊อตอะไรอย่างเงี้ยมาคอมเมนต์กันได้ทุกคนนะเออมาเป็นร่วมกันเป็นแฟนคลับกันนะทุกคนแล้วก็ใครชอบอ่า Monster Universe อย่างเงี้ยหรือว่าชอบตัวสัตว์ประหลาดตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็มาคอมเมนต์ก็ได้เหมือนกันนะทุกคนนะแล้วก็ติดตามช่องผมไว้นะ follow ด้วยนะทุกคนฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะรับรองว่าถ้าเกิดตัวอย่างมาแล้วผมจะรีบมาอัปเดตแน่นอนให้ทุกคนได้รับชมกันไม่พลาดแน่นอนนะครับทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนจุ๊บๆเจอกันคลิปหน้าครับ